เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปทอดพระเนตรวีดิทัศน์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย ณ ทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลีย ณ ทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลีย ประจำประเทศไทย เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาที เสด็จพระราชดำเนินถึงทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย นายเอลันเจมส์ มัคคินัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การทูต และเจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยและคู่สมรส เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าห้องประทับรับรอง ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึกแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องพิธี เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติดื่มถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ต่อจากนั้นเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก และกราบบังคมทูลรายงานเกี่ยวกับสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย พร้อมทั้งกราบบังคมทูลเชิญทอดพระเนตรวีดิทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติ และกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่าย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลีย ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเครือรัฐออสเตรเลียตามลำดับ สมควรแก่เวลาจึงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับ ทั้งนี้วีดิทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย ดำเนินการจัดทำโดยสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลีย ประจำประเทศไทยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาระดับเตรียมทหาร ณ คิงสคูล เขตพารามัตตา นครซิดนีย์ และวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรู กรุงแคนเบรา โดยนำเสนอภาพเหตุการณ์ขณะนั้น และบทสัมภาษณ์พระสหายร่วมชั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในเวลาต่อมาพระสหายร่วมชั้นหลายคน ได้เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในกองทัพ และรัฐบาลออสเตรเลีย ประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งจะครบ หกสิบเก้า ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีความร่วมมือครอบคลุมเกือบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการทูต การทหาร การค้า การลงทุน และความเชื่อมโยงระหว่างประชาชน มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของบุคคลระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยมีบทบาทสำคัญ และเป็นพันธมิตรที่สำคัญของเครือรัฐออสเตรเลีย ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์อันดีในเชิงประวัติศาสตร์การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารตามที่ตั้งพระราชหฤทัยในเครือรัฐออสเตรเลีย โดยทรงเข้ารับการศึกษาระดับเตรียมทหารที่คิงส์สคูลเขตพารามัตตานครซิดนีย์ ระหว่างเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ และทรงเข้าศึกษาในวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูกรุงแคนเบรา ระหว่างเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า และทรงได้รับปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิต การศึกษาด้านการทหาร คณะการจัดการด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ นอกจากนั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พระประมุขจากประเทศไทย เสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลีย โดยทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนเกือบทุกรัฐของเครือรัฐออสเตรเลีย นับเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เรื่องราวของการเสด็จพระราชดำเนินในคราวนั้น ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของชาวออสเตรเลียและชาวไทย และก่อให้เกิดเป็นความสัมพันธ์อันดีต่อยอดเป็นโครงการความร่วมมือด้านต่างๆ ที่มีมาจนถึงปัจจุบัน